สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ คลิปอ้ายเจิ้นนะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดนะครับ จะมาดูว่าตลาดนัดเรามีอะไรทานบ้างนะครับ จะพาไปชมนะครับ ของกินมากมายเลยนะครับ วันนี้ไปกันเลย ครับ ปลาดุกย่างนะครับ ไซส์นี้ 50 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ 50 บาทเองนะครับ ไซส์ครึ่งโลนะครับ ใหม่ๆเหลืองๆน่ารับประทานมากเลยครับ นี่เลยครับ สารพัดน้ำพริกเลยนะครับ มีน้ำพริกกะปินะครับ น้ำพริกกะปิ น้ำพริก พริกตาแดง น้ำพริกอ่อง พริกปลาร้าสับ สารพัดเลยนะครับ พริกเผา เย็น <laughs> หมื่นเลย ขอบคุณครับ
เรียกคนมาซื้อนะ ตลาดวัดกู่เรานะ
นี่เลยครับ ฉู่ฉี่ปลานิลนะครับ นี่นะครับ เครื่องแน่นนะครับ โอ้โห น้ำเข้มข้นมากเลย ร้านนี้นะครับ หลายอย่างให้เลือกมากมายเลยนะครับ ร้านข้าวแกงป้าตานะครับ ชุดละ 30 บาทนะครับ ถูกๆนะครับ นี่นะครับ หลายหลากมากมายเลยนะครับ มีให้เลือกนะครับ
ใครลดความอ้วนกินไม่ได้
นี่เลยครับ นี่ลูกค้าก็ยืนรอจับจ่ายใช้สอยนะครับ ตลาดนัดเรานะครับ มากมายเลยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ไส้กรอกอีสานนะครับ ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ ไส้กรอกหมูอีสานนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ นี่เลย
โอ้ย งามแล้ว งามแล้ว
นี่นะครับ ก้อยเนื้อสดๆเลยนะครับ เนื้อสดๆนะครับ ร้านนี้ รสชาติจัดจ้านแซ่บมากนะครับ ขมนิดนะครับ ขมนิด นี่ครับ ครับ ก้อยที่ตลาดเลยนะครับ โอ้โห จะตกอีสานนี่ครับ <laughs> ครับ น่าทานมากเลยนะครับ ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ด ลาบเป็ดชุดละ 50 นะครับ นี่ก้อยขม ก้อยเนื้อ ก้อยขมนะครับ 60 จ้า นี่นะครับ อาหารตลาดเรามากมายหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้ก็ข้าวโพดต้มก็มีนะครับ ร้านข้าวโพดต้มนะครับ นี่นะครับ มะม่วงปอกเสร็จสรรพนะครับ มะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานจ้า สับปะรดปอกก็มีนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ น้ำเก๊กฮวยนะครับ ถุงละ 10 บาทนะครับ เย็นสดชื่นนะครับ หอมหวานน่ารับประทาน ร้านนี้เลยนะครับ 10 บาทนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับอ้ายเจิ้นนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ